แฟนอายุ 33 ปีค่ะคุณหมอไม่มีอารมณ์ทางเพศเลยทำยังไงดีครับ
ไม่มีอารมณ์ทางเพศเนี่ย มันต้องไปหาสาเหตุคะว่าเกิดจากอะไร ทีนี้ไม่ค่อยมีอารมณ์ทางเพศคือวัยที่มีลูก
เออค่ะ
ตั้งแต่หลังคลอดตั้งแต่เลี้ยงลูกเนี่ย ไม่ค่อยมีอารมณ์ทางเพศเลยเพราะมุ่งเรื่องลูกเป็นหลักนะคะ
อืม
รวมถึงวัยที่สร้างครอบครัวนะคะวัยที่ต้องทำงานงานบ้านจะเป็นของคุณผู้หญิงและคุณผู้หญิงต้องออกทำงานนอกบ้านนี่คุณผู้หญิงไม่มีอารมณ์ทางเพศเมื่อกี้เราพูดเรื่องเดียวคือเรื่องของภาระ
ค่ะ อืม
นะคะความเครียดต่างๆจริงๆแล้วมีอีกมากมายหลายอย่างนะคะรวมถึง
ค่ะ
เราเคยคุยกันเสมอว่าเรื่องบนเตียงมาจากนอกเตียงต้องมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะทีนี้อันนี้ก็เรื่องที่2เรื่องความสัมพันธ์กับสามีเรื่องที่3คือโรคภัยไข้เจ็บของผู้หญิงเองทุกโรคเลยน้องตังที่มีผลต่อเพศสัมพันธ์แค่ปวดหลังอะ
ค่ะ เออ
ปวดหลังปวดเอวนะคะปัสสาวะเล็กปัสสาวะบ่อยโอ้ทุกโรคเลยค่ะนะคะรวมถึง
ค่ะ
โรค หัวใจโรคความดันเบาหวานลดหมด
อืม
ลดความรู้สึกทางเพศหมดนะคะดังนั้นก็ว่าตรวจสอบดูอันนี้เราพูดถึงโรคทั่วไปอีกหนึ่งก็คือโรคอวัยวะสตรีอันนี้แน่นอนค่ะไม่มีความรู้สึกเพราะว่าเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วเจ็บปวด
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นเจอเยอะนะคะเนื้องอกมดลูกเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หรือช็อกโกแลตซีส
อืม
มี
ค่ะ
ทีเจ็บทีแล้วก็จะเกิด อาการทางจิตใจต่อเนื่องคือครั้งนี้เจ็บ ครั้งต่อไปร่างกายก็เลยโปรแกรมเลยมีการหดเกร็งของช่องคลอดก็เจ็บขึ้นไปเรื่อยๆคราวนี้ก็ไม่อยากมีเพศสัมพันธ์
อ๋อ
รักคืออะไร